สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขอแนะนำวิธีการใช้ระบบการเลือกผ้าสำหรับลูกเรือการบินไทยนะคะ
โดยจะสาธิตผ่านคอมพิวเตอร์ค่ะ
พอลูกเรือเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้ว กรุณาอ่านคำแนะนำที่เขียนอยู่ด้านข้างนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะ หลังจากนั้นสามารถล็อกอินโดย username คืออีเมลบริษัท และ password คือ per ID ตัวเลขเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นกด sign in ได้เลยค่ะ หากล็อกอินไม่ได้สามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ พอเข้ามาแล้วเลือก TG Thai ESG Dress ตรงนี้ค่ะ แอดมินขอแนะนำให้เลือกร้านตัดเป็นอันดับแรกนะคะ คลิกเข้ามาและเลือกดูร้านตัดตรงนี้ค่ะ จะมีทั้งหมด 4 ร้าน เลือกได้แล้วหลังจากนั้นคลิก Add to Cart ค่ะ แล้วกด Continue Shopping ค่ะ หลังจากนั้นกดตรงนี้เพื่อย้อนกลับไปที่หน้าผ้าเมื่อสักครู่ค่ะ ลูกเรือสามารถเลือกชมผ้าได้เลยค่ะ สมมติลูกเรืออยากได้ผ้าสีขาวตัวนี้นะคะ ให้คลิกเข้าไปจะสังเกตเห็นว่าตัวนี้ขึ้นว่าหมดแล้วนะคะ ให้ลูกเรือเลือก Unit Code ตัวอื่นค่ะ พอเลือกแล้วมันจะขึ้นว่ายังมีสต็อกนะคะ ให้กด Add to Cart แล้วกด Continue Shopping ได้เลยค่ะ
กดตรงนี้เพื่อย้อนกลับไปหน้าผ้าที่แล้วนะคะ
ลองดูอีกตัวนะคะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะคะ ตัวแรกหมดแล้ว แต่ตัวที่ 2 ยังมีค่ะ
ก็กด Add to Cart นะคะ Continue Shopping ค่ะ
พอ add เสร็จแล้วกดตรงนี้เพื่อย้อนกลับมาที่หน้าผ้าเมื่อสักครู่เพื่อเลือกผ้าต่อนะคะ ในหนึ่งหน้าจะมีผ้าทั้งหมด 90 แบบค่ะ แต่ละแบบจะมี 2 ตัว 4 ตัว 6 ตัว หรือ 8 ตัวค่ะ ลูกเรือสามารถคลิกหน้าถัดไปเพื่อชมผ้าเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
ลูกเรือสามารถส่งคำสั่งซื้อผ้าได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น โดยจะต้องเลือกชุดให้ครบตามจำนวนชุดที่บริษัทการบินไทยกำหนดในคำสั่งซื้อเดียวค่ะ
มินขอเรียนแจ้งให้ทราบว่าทั้งหมดเป็นภาพถ่ายจากสินค้าจริงใช้แสงธรรมชาติและไม่ได้ปรับแต่งภาพแต่อย่างใดนะคะ ทั้งนี้อาจมีสีเพี้ยน สีเข้มหรืออ่อนกว่าในรูป เนื่องจากเป็นผ้าที่มีความเงาสะท้อน และสีของภาพอาจแตกต่างกันขึ้นอยู่กับจอแสดงผลของแต่ละท่านค่ะ ตอนนี้เราก็เลือกผ้าครบ 4 ชุดร้านตัด 1 ร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมากด View Cart ตรงนี้เพื่อมาตรวจสอบคำสั่งซื้อและเช็คร้านตัดกันก่อนค่ะ ชื่อร้านตัดถูกต้องนะคะ ถ้าถูกต้องแล้วกด Proceed to Checkout ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะให้ลูกเรือใส่ชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ Personal ID Line ID หรือ Facebook Name ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นกด Continue ค่ะ รบกวนลูกเรืออ่านข้อกำหนดอีกครั้งนะคะ
และคลิกยืนยันตรงนี้ค่ะ หากยอมรับข้อกำหนด หลังจากนั้นกด Submit My Order ค่ะ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าได้รับออเดอร์เรียบร้อยแล้วกด View Order ค่ะ และกดเลขตรงนี้นะคะ เพื่อดูอีกทีว่าลูกเรือเลือกอะไรไปบ้างค่ะ ระบบจะส่งอีเมลไปให้ด้วยนะคะ ในอีเมลจะมีภาพผ้าที่เลือกค่ะ ลูกเรือสามารถเช็คได้ว่าตอนนี้ออเดอร์อยู่ในสถานะไหนตรงนี้ค่ะ หากจัดส่งแล้วจะขึ้นว่า Delivered หรือ Completed นะคะ เท่านี้ก็ถือว่าเลือกผ้าเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ขั้นตอนต่อไปลูกเรือจะต้องกด e-voucher ร้านตัดตามเวลาที่บริษัทการบินไทยกำหนด และติดต่อร้านตัดโดยตรงเพื่อเข้าสู่กระบวนการตัดชุดต่อไปค่ะ